สวัสดีครับ เพื่อนพี่น้องทุกคนครับผม วันนี้สิมาบอกว่า ต้นนี้ หนึ่งในที่ถูกยา คุมอ้อยตายครับ ที่รอดนี่หนึ่งหนึ่งในนั่นครับ รอดนี่หนึ่ง คือใส่ยาเลี้ยงรากแล้วครับนี่ยาเลี้ยงรากมาใส่รอบหนึ่งแล้วฟื้นขึ้นมาแล้วครับ ดอกใบ ใบเริ่มออกครับผม แล้วเมื่อนี้มาลาดซ้ำสองครับนี่ มื่อนี้ใช่ไหมใส่ยาเลี้ยงรากลาดลาดรอบที่สองครับ ขออนุญาตครับผม บ่มี กล้องบ่มีขาครับผม บ่มีขาคือเขา ใส่มือถือเอาครับผม อันนี้จะใส่ยาเลี้ยงรากเลยครับนี่ ครับ นี่ครับ ผมใส่ตัวนี้แหละฟื้นทั้งหมดเลยครับ ใส่ประมาณ เข้าๆครับซ้อนหนึ่ง หรือยี่สิบสิบนาทีถึงยี่สิบนาทีครับผม บัวหนึ่งผมจะลาได้ถึงสองต้นครับ ลดใบได้ครับลดใบได้บ่เป็นหยังครับตาย นี่คือยาเลี้ยงรากที่เขาตอนต้นไม้ครับเมื่อก่อนสมัยผมตอนต้นไม้ผมก็ใส่แต่อันนี้แหละ ผมใส่แต่ยี่ห้อนี้ครับผม รด นี่ครับได้รด แตงได้ครับผม เลี้ยงรากครับ รดต้นทุเรียนครับถือยอดมาครับ ต้นนั้นคือการรอดจาก ครับผม การรอดจาก ยาคุมครับ คุมไว้ นั่นอันหนึ่งส่วนหนึ่งครับผม ต้นใดที่บ่แตกยอดแตกหยังก็ลดได้นะครับเด้อ ต้นใดที่ยอดบ่ยอมแตกนางแท่นนาง เนี่ยหรือเขาเรียกว่านางแท่น ครับคลิปนี้แค่นี้แล้วครับครับผมสวัสดีครับ